ก็วันนี้ไปซื้อของก็ได้สินค้ามาใหม่นะคะ อีกหนึ่งอย่างตอนแรกก็ดูงงๆว่ามันเป็นอะไร พอเข้าใจก็รู้อ๋อมันคือตัวล็อกนะคะ ล็อกไม่ให้ก๊อกน้ำมันเลื่อนล็อกประตู หรือว่าล็อกเก๊ะนะคะ ฝั่งหมายความว่าดันไม่ให้เก๊ะมันยื่นออกมานะคะ ที่ดีก็คือดีเด็ดๆก็คือการล็อกที่ กรประตูตรงที่ตรงเนี้ยนะคะ ตรงหน้าประตูเนี่ย เท่าที่ดูรูปนะ นี่ค่ะ การไม่ให้เด็กมาเปิดประตูเล่น วิธีเปิดวิธีปิดก็ไม่ยากนะคะ วิธีเปิดวิธีปิด ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีประมาณ4ตัว4เซต นะคะในหนึ่งกล่องมี4เซต อันนี้เราหยิบออกมา2เซตละ ก็จะลองดูนะคะว่าทำยังไงได้ ด้านหลังเป็นกาว 3M นะคะ นี่ค่ะถ้าปกติมันจะอยู่อย่างนี้ ปกติจะอยู่อย่างนี้ พอเราบิดเขาเข้ามาก็จะอย่างนี้ วิธีการนะคะ เหมือนเราล็อกเนี้ยไม่ออกนะคะ เพราะว่า มันมีลักษณะของการ ล็อกไว้ละ โอเค เสร็จแล้วค่ะจะให้ดูต่อนะคะวิธีการปลดนะคะ มันจะมีตรงเนี้ยเห็นไหมมีปุ่มตรงนี้เรากดแล้วดึงปึดกลับมา กดแล้วดึงปึดกลับมา ค่ะ เซตนี้น่าใช้ค่ะแล้วงานเขาสวย ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนจะซื้อของมาขายเนี่ยสิ่งหนึ่งคือต้องไปดูไปเห็นกับตาก่อนถึงจะซื้อมาขายนะคะเราจะไม่ได้ดูที่โฆษณาหรือวิดีโอที่ทำโฆษณามาอย่างเดียววิดีโอที่เราดูเราจะดูด้วยความสนใจว่าของตัวนี้น่าใช้ไหมแต่สิ่งหนึ่งคือต้องไปดูเองว่าของมันน่าใช้ จริงหรือไม่นะคะเซตนี้150นะคะหมายความว่ากล่องนี้มี4อัน150แต่ถ้าซื้อ2กล่อง ให้280นะคะ280เดี๋ยวจะพยายามหาวิดีโอมาให้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ